เผยชื่อ สาม นักแสดงดาวรุ่งไทย บินลัดฟ้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ที่ซาอุ ต้องบอกเลยว่ากระแสซีรีส์วายเรื่อง KinnPorsche The Series KinnPorsche The Series สร้างชื่อเสียงให้กับเหล่านักแสดงหน้าใหม่มากมาย มีแฟนคลับรักและ support ทั้งในไทยและทั่วเอเชีย ล่าสุดมีรายงานว่า มายภาคภูมิ อาโปณัฐวิทย์ และไบเบิ้ล วิชญ์ภาส เตรียมบินไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกเข้าร่วมงาน Red Sea International Film Festival ที่จาดาน ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยเตรียมเดินทาง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สอง ธันวาคมที่สนามบินสุวรรณภูมิ สำหรับงานเทศกาลหนัง Red Sea Film Festival นั้นจัดขึ้นโดยองค์กร The Red Sea Film Foundation เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมหนังในซาอุดิอาระเบีย โดยจัดขึ้น สิบ วันในทุกๆปี